โครงการเสริมสร้างความเข้าใจในการเรียนรูปแบบออนไลน์ระหว่างผู้สอน ผู้เรียนและผู้ปกครองในภาวะวิกฤตโควิด-19 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างความเข้าใจให้ถูกต้องในการเรียนออนไลน์แก่ผู้สอน ผู้เรียนและผู้ปกครอง 2. เพื่อให้การเรียนรูปแบบออนไลน์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การเรียนออนไลน์เป็นการเรียนด้วยการใช้อินเทอร์เน็ต โดยที่ผู้เรียนกับผู้สอนไม่ต้องอยู่ด้วยกัน การเรียนออนไลน์จึงเป็นวิธีการเรียนทางไกลตามประกาศของคณะกรรมการการอุดมศึกษา สกอ.จากสถานการณ์ปัจจุบันการศึกษาไทยมีความจำเป็นที่จะต้องนำวิธีการเรียนออนไลน์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวิธีการเรียนการสอน ซึ่งปัญหาที่เกิดจากการเรียนออนไลน์แบ่งออกได้เป็น 3 ด้าน 1. ด้านผู้ปกครอง 2. ผู้เรียน 3. ผู้สอน ปัญหาการเรียนออนไลน์ของผู้สอน แนวทางการแก้ไขปัญหาในการเรียนออนไลน์ของผู้สอน ปัญหาการเรียนออนไลน์ของผู้เรียน แนวทางการแก้ไขปัญหาในการเรียนออนไลน์ของผู้เรียน ปัญหาการเรียนออนไลน์ระหว่างผู้ปกครองและผู้เรียน
แนวทางในการแก้ไขปัญหาระหว่างผู้ปกครองและผู้เรียน
ในส่วนของรูปแบบกิจกรรมจะใช้วิธีการบรรยายผ่านโปรแกรม Zoom โดยใช้สื่อออนไลน์และภาพอินโฟกราฟิก เรื่องการเรียนรูปแบบออนไลน์ที่ถูกต้อง ในการนำเสนอให้แก่ผู้เข้าร่วม โดยจะมีการนัดหมายผู้ปกครอง ผู้เรียนและผู้สอน พร้อมทั้งอธิบายถึงการทำแบบประเมินก่อนและหลังการเข้าฟังบรรยายซูม หลังจากที่ให้ข้อมูลแก่ผู้เข้าร่วมแล้ว ผู้เข้าร่วมทุกคนจะร่วมกันทำแบบประเมิน
Soul.